เอาละครับท่านผู้ชมสวัสดีครั้งฮะนี่มาถึง EP 3แล้วของพี่ปู่มหามุนี
ครับ
ชื่อจริงๆชื่อโตบ้าบอในอดีตนะชื่อ
ครับผมครับผมถ้าเรียกง่ายๆว่ามันมีทั้งหมด8คน
อ่ะ
เขาถึงเรียกว่า8เทพอสูรมังกรฟ้า ตอนนั้นกำลังดังเลยยุคนั้นนี่ดังมากเลยมีทั้งอะไรซีจุมีทั้งแม่งมัน
โอ้โห เออ
ทีนี้ผมก็เลยว่าเอ้ยเอาไงดีวะรุ่นพี่เขาไอ้พ่อบ้านก็พูดก่อนเลย
อืม
ไอ้เฮียมึงจะไหนเอาวะเฮียไหนๆก็มารวมตัวคือคนทั้งหมดมันจะเข้าไปรวมตัวกันหมดไงทุกจังคือเขาจะดึงนักโทษแต่ละเรือนจำเข้าไปรวมกันอยู่ที่เรือนจำเดียว
อ่า อ่า อ่า
ทีนี้ต่างคนแม่งก็ต่างมาต่างจังหวัดคนนั้นคนนี้แม่งก็เข้าไปรวมกลุ่มกันดิทีนี้ไอ้เฮียนี่แม่งของไอ้ขายใหญ่ของเตยไอ้เฮียเฮ้ยเอาตัวนี้เข้ามาไปดึงกันมาจนได้8คน
อืม อ่า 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 ได้8 คน
ผมเนี่ยถือว่าเป็นคนประมาณคนที่7หรือคนที่8แต่น่าจะเป็นคนที่8เพราะว่าผมนี่ตัวเล็กกว่าเพื่อน
อ่า อ่า
แล้วเป็นคนที่แบบคือใครอะไรยุ่งอะไรไม่ได้
อืม
ก็คือไม่ว่านงไม่ว่านายอะไรก็แล้วแต่ผมจะพูดเลยผมจะเป็นคนแบบนั้นแล้วผมไม่กลัวว่าประเภทแบบจะตีจะอะไรผมไม่ได้ถ้าพี่ตีผมพี่ระวังกรรมนะผมจะดักไว้ก่อนเลยระวังกรรมนะ
อืม
<laughs> ผมออกลูกแบบนี้เลยดักคอเลยระวังกรรมนะผมไม่ผิดนะ
เออ เออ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 
จะเป็นแบบนั้นนายอย่างนั้น
เอาละ พอหลังจากนั้นมาคุณปู่ก็ปล่อยออกมา
ครับ
และมาเข้าสู่จอมขมังเวทปู่มหามุนีได้ยังไงอ่ะ
ก็อันนี้เนี่ยต้องบอกในความจริงเลยว่าคือผมเนี่ยเรียนพวกเกี่ยวกับศาสตราเนี่ยมาตั้งนานแล้วแล้วก็มีชื่อเสียงอยู่ในระดับหนึ่งยุคสมัยเนนแอร์
อืม อืม
พี่แอร์เนี่ยเป็นรุ่นพี่ผมประมาณ10 กว่าปีได้ในยุคสมัยที่อยู่วัดหนองโดน
อืม ครับ
นะครับผมเนี่ยอยู่ที่วัดปากบ่อ
อ่า
ก็คือว่าดังมากอะครับคือเรียกง่ายๆว่า คนทั่ว ทุกจังหวัดนะเวลาที่เขาจะมีคนขายเล่เห็นไหมเขาจะเอารถไปกันเต็มเลยแล้วเขาก็ไปจะพักที่วัดก็ไปอยู่ที่ศาลาทีนี้เขาก็มาถามตอนนั้นเราเป็นเนนเขาก็มาถามว่าเนนมีอะไรที่แบบขายของแบบเจ๋งๆแบบแบบขายปุ๊บหมด
อืมอืม อ่า อืม
ไอเราก็ กูก็คิดไอ้เหี้ยเอ้ยกูมีเหี้ยอะไรวะเนี่ยครับเอ๊ะเนี่ยครับก็ไปเห็นไอ้นี่ ลูกกอก เนี่ยครับลักยม
อ๋อ
เนี่ยครับก็เลยลักยมเนี่ยผมก็เลยก็คือพูดธรรมดานั่นแหละ
เออ
เอ้ยช่วยเขาหน่อยนะให้เขาขายของเขาเลี้ยงครอบครัวแล้วก็ไปแจก
เออ อืม
แค่นั้นเองไม่ได้เสกไม่ได้อะไรเลย
อืม อืม
นะครับทีนี้ด้วยคือการที่เราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสวดมนต์เช้าเย็นไม่เคยขาด
อืม
นะครับก็คือตั้งแต่เป็นเณรแล้วก็จิตใจเรามีแต่ความเมตตา
อืม
มันก็เลยมาทางนี้คนเขาไปขายของกลับมาปุ๊บกุมเขาก็มากราบไหว้เราดิ
เออ
จนพูดง่ายอ่ะพระทั้งวัดนี่อิจฉาเลยอ่ะ
คือไอ้รักยมที่เราให้ไปเนี่ยดันไปขายของได้หมดทุกคน
ใช่ครับทุกคนเลย
เออ
ก็คือกลับบ้านหมดภายในวันเดียวคือไม่ต้องไปล่องที่ไหนอีก
ก็คือเขาก็เกิดความเชื่อเลย
ครับเกิดความเชื่อเลย
กลับมาหาเลย
นะครับกลับมาหาเราเขาบอกว่าโอ้โหนะเนนนะตัวผมตอนนั้นเล็กนิดเดียวเองแล้วก็
อืม
เริ่มฝึกเทศนะครับเริ่มฝึกเทศผมเทศจนแท็กซี่ขับไปแล้ว
อืม
เฮียผมไม่ได้ลูกอย่างคุณมาผมก็งงเฮียอะไรมึงวะ
เออเออเออ
ร้องไห้ครับคือเขาไม่เคยเห็นไง
เออ
นะครับว่าเณรตัวเล็กขนาดนี้จะเทศได้แบบคือกินใจ
เออ
นี่ครับเนี่ยเขาไม่เคยเห็นเขาก็เลยร้องไห้ครับไปตลอดทางจะชู้ตลอดทางเลย โอ้ยโยมพ่อมันจะเป็นอีหยัง แล้วปุ๊บตูมเนี่ยก็เลยไปศึกษาตอนนั้นเป็นคนที่ไม่เชื่อ
อืม
ผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อทุกประเภท
ไม่เชื่อเลย
ครับแม้แต่พระพุทธเจ้า
ก็ไม่เชื่อ
นะครับไม่เชื่อครับเพราะว่าผมไม่เคยเห็นไม่เคยเจอผมเป็นคนที่เชื่อคนยากมาก
อืม อ่า อืม
จนนะครับมีอยู่ครั้งหนึ่งอันนี้ผมต้องบอกเลยนะฮะ
อืม
ผมไปเที่ยวเมืองเพชร
ครับ
คนในสมัยโบราณเขาจะบอกเสมอว่าเที่ยวที่ไหนเที่ยวได้แต่อย่าห้าวในเมืองกาญเมืองเพชร
อ่า
ครับเขามีขายใหญ่
อ่า ครับ
ก็คือมีแบบรุ่นบิ๊กๆนั้นเลย
อืม
ผมเนี่ยด้วยความที่เราเป็นเด็กไร้เดียงสาตอนนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นวัยรุ่นนะเนาะ10 กว่าขวบเนี่ยครับก็ถือว่าใหญ่แล้วล่ะนะตัวใหญ่แล้วล่ะแต่ก็คือไปขายของทีนี้เนี่ยเราด้วยความที่หน้าตาเราเนี่ยมันเป็นคืออะไรว่าคนหน้าตากวนตีนเนี่ย คือมองหน้าใครแม่งคิดว่าไอ้เฮียนี่มันจะเอาเรื่องกูเนี่ยใช่ไหม
เออ
เคยเจอแล้วไอ้สัตว์นี่มึงเอาเรื่องกูเนี่ยตามันไม่กระพริบนะเขาเรียกคนตาแข็ง
เออเออ อ่า
ครูบาอาจารย์ถึงบอกว่าโต ดวงตาของเองเนี่ยมันเขาเรียกว่ามันเป็นดวงตานักฆ่าหรือเขาเรียกว่าดวงตาอาฆาต
อืม อืม
พยายามอย่าไปมองใครเขามากนะลูกเขาก็สอนเราบอกว่าครับจนผมมาได้นิมิตว่าสมัยก่อนเนี่ยคือต้องใส่แว่นเลยพูดง่ายต้องใส่แว่นเพื่อปกปิดตาตัวเองแต่นี้เราไม่ได้สนใจไงนะครับก็ไปขายของทีนี้เนี่ยขายใหญ่เมืองกาญ
อืม ครับ อ๋อ
เขาเรียกไอ้ตลาดม่วง
ครับ
ท่าม่วง
อืม
ของเมืองเพชรก็มันจะอยู่ข้างทางเลยผมก็ลงไปขายของลูกน้องไปด้วยก็เลยไปขายของทีนี้เจ้าถิ่นเขามาเขาบอกว่าใครอนุญาตให้คุณเข้ามาขายของ
อืม
ใช่ไหมล่ะผมก็ว่าบอกพี่ผมมาขายของไม่ได้ขออนุญาตผมมาถึงปุ๊บตัวผมก็จ่ายค่าที่แค่นั้นเองแล้วมึงขออนุญาตใครเขาถามเงี้ยผมบอกว่าไม่ได้ขออนุญาตครับผมยังไม่ได้เจอใครเลยใช่ป่ะแล้วเสร็จแล้วปุ๊บตูมก็คุยกันตามปกตินะผมก็เดินกลับมาบอกพี่ถ้าขายไม่ถ้าผมขายไม่ได้เดี๋ยวผมบอกให้เขาเก็บแล้วกันครับเดี๋ยวก็พูดกับเขาดีๆนั่นแหละมาถึงปุ๊บตูมมันไม่นั่นเลยดิ
อืม อืม
นี่ครับโอ้โห แม่งวิ่งมาปุ๊บแม่งฟักมาเงาวับเลยครับ
โอ้โห
แม่งลั่นเลยเพื่อนเนี่ยผมเนี่ยเข่าทรุดลงธรณีเลย
คือเขายิงเลย
ไม่ครับยังไม่ยิงเขาบอกไอสัตว์มึงเป็นใครฮะไอสัตว์มาเก่าที่นี่เหรอครับผมก็บอกพี่อะไรเหรอแม่งมือผมอยู่งี้แล้วอ่ะเฮียผมบอกว่าผมก็เลยตั้งจิตเลยครับผมตั้งจิตเลยครับตอนนั้นน่ะ
อ๋อโชว์ก่อน อ่า อ่า อืม
เพื่อนน่ะนะครับผมนั่งคุกเข่าผมตั้งจิตเลยครับ บริกรรมคาถาที่ตัวเองได้มา
อืม
เนี่ยครับนึกถึงพ่อแม่ <laughs> แก้วพ่อแก้วเหี้ยมั่วไปหมดเลย แป๊บเดียวคือจุดนั้นเป็นจุดที่ผมแบบคือสำนึกได้ตัวเองเลยว่าคือกูคงไม่รอดเพราะว่าปืนมันจ่อหัวอยู่แล้วคือมันคือถ้ามันลั่นนกกูก็ปุ้งเลยไง
อ่า อ่า อ่า
ทีนี้ปุ๊บตูมเนี่ยเพื่อนแม่งวิ่งเข้ามาช่วยเราเนี่ยไอ้เหี้ยเพื่อนมันจะตายเนี่ยสัญชาตญาณน่ะคนวิ่งมาปุ๊บตูมมันไม่ยิงเราเนี่ยแม่งยิงเพื่อนเราใช่ไหมล่ะเราเนี่ยเบรกเลยบอกเฮ้ยมึงอย่าเข้ามา
อืม อืม อ่า อ่า เออเออ
ใช่ไหมล่ะอย่าเข้ามาพอปุ๊บไอ้นั่นมันหันปืนมาดีผมเห็นปืนปุ๊บผมปัดเลยปุ้งแม่งลั่นปังคนแม่งวิ่งกันในตลาดคนยิงกันสัญชาตญาณคนแม่งยิงกันแต่ตอนนั้นน่ะก็คือได้ยินเสียงแชะเลียวแชะแรก
คือสัญชาตญาณ
ที่มันเข้ามาหาเรา แชะ ได้ยินแค่นั้นเองคือหูเราดับเลย
อืม
คือไม่ได้ยินอะไรเลยอ่ะคือหูมันดับไปแล้ว จึงมารู้อีกทีหนึ่งคือแม่งวิ่งหายกันไปหมดแล้วเหลือเราอยู่คนเดียวเราก็เดินเอ๋อเลยไอ้ที่อะไรวะเกิดอะไรขึ้นวะ
อืม อ่า อ่า
ก็คือตรงนั้นแหละถึงจะมารู้พอเดินไปได้สักพักหนึ่งก็คือไปแจ้งความ
ครับ
นะครับว่าโดน คนนี่นะแต่ก็เป็นคนเด็กในตลาดเขานั่นแหละตำรวจเขาไม่ยุ่งคือนักเลงวงการนักเลงคือก็จะมีผู้ใหญ่ของเขาเขาก็บอกว่าอ๋อผมหาตัวไม่เจอหรอกอันนั้นอันนี้เราก็ไม่ได้ว่าอะไรคือตอนที่เราเดินกลับรถเนี่ยเรานึกว่าเหนื่อยไงฟัดกันฝุ่นตลบเลย
อ่า ครับ อ่า อืม อืม
ก็คือฟัดกันเลยฝุ่นตลบเลยแล้วเราก็มา เช็ดเหงื่อ จึงมารู้ว่าเลือดนะ แม่งเข้าหัวเหี้ย
อ๋อ ปืน
ปืน
ไอ้ที่ว่าปั้งเนี่ย
ใช่ปั้งนึงเนี่ยนะครับ
เข้าพี่
แม่งเข้าไอ้เหี้ยนี่ไงนี่
อยู่ตรงไหนอ่ะ
ครับแถวๆนี้
โอ้โห
ครับเข้านี่
ลูก และลูก ฝังอยู่
มันฉลับ นะครับมันฉลับนะครับจังหวะที่เราปัดไง
อ๋อ อืม
ไอ้ตรงที่หูอื้อเนี่ยผมรู้แล้วว่าอะไร
เออ
เสียงปืน แม่งหูอื้อเลยว่าอะไรวะก็คือตอนนั้นไม่รู้แล้วคือไม่รู้สึกแล้วคือต้องสู้ไง
อืม
ก็ฟัดกันจนมันหนีไปอะครับเพราะเราเป็นมวยอะ
อืม ครับ
นะครับมันก็หนีไปพอหนีไปเสร็จปุ๊บตูมเนี่ยเราก็ไม่รู้แล้วตอนนั้นเราก็ไม่รู้สึกตัวแล้ว
อืม
ก็คือเดินตามปกติพอเดินไปปุ๊บตูมเช็ดเหงื่อเช็ดเหงื่อไปปุ๊บตูมเลือดเว้ยพอเลือดนั้นไอ้พ่อบอกเอ้ยมึงเป็นไรอะมึงเป็นไรเขาก็ไม่รู้นะเขาเห็นมุงคนก็วิ่งเดินเข้ามาปุ๊บตูมเราก็เลยมาจับดูเลือดไงเราก็บอกว่าโอ้โหเราก็จับดู
เออ อืม
ก็ไม่เป็นไรหรอกมั้งมันก็เดินไปก็ใช้ชีวิตปกติไปหาหมอไหม
อืม
ไม่หาไปเหอะไปเหอะจึง
เอาแล้วลูกอะลูกกระสุนออกไหมอ๋อมันแฉลบไปแล้วเออใช่ใช่ลืม
เนี่ยครับลูกกระสุน ใช่มันฉลั บไปแล้ว
เออ
นะครับแล้วก็ไอ้ที่วิ่งไปที่สวนกับพวกนักเลงนี่ยังอยู่นี่ลงปืน
อือหือ
นี่ตำรวจยิงนะครับ วิ่งหนีนะครับอันนี้นี่โอ้อันนี้นี่ก็คือเขายิงขึ้นฟ้าแล้วเขายิงขาไงวิ่งหนีไงเนี่ยยิงขาปุ้งนะครับ
เออ อ่า อ่า เข้าพี่เลย
ไม่ใช่รู้ไม่ใช่ปืนนะเนี้ยนะครับลื่นไอ้สัตว์ ลื่น
ไอ้เราก็ฟังตั้งนานนึกว่าปืนที่อ่อนลื่น
ลื่นไอ้สัตว์ของแตกจิ้มขาตัวเอง ไอ้สัตว์เลย โอ้ไอ้พวกนั้นบอกมึงเชื่อกูเด็กกูว่าแม่งฟ้าหมดแล้วเหี้ยไอ้สัตว์วิ่งไปพวกนั้นบอกมึงโดนยิงมาเหรอมึงโดนยิงเปล่าไอ้เหี้ยกูลื่นโค้แม่งปักขากูเหี้ยโดดน้ำแสบเชฟหายเลย
โอ้แสบจริงๆนะปู่
ใช่
เอาล่ะแล้วเห็นตอนนั้นแบบเหมือนกับมีจอมขมังเวทเป็นคาถามีทรงเคยเจอผีอะไรอย่างงี้ไหม
ใช่ ใช่ครับก็คือต้องบอกก่อนว่าผมเป็นสัปเหร่อมาตั้งแต่อายุ8 ขวบ
อือหือ
นะครับอยู่ที่วัดปากบ่อนั่น
อ่ะเดี๋ยวผมขอนิดนึงนะเดี๋ยวอันนี้ขอเบรกนิดนึงเดี๋ยวผมในความเชื่อผมเนี่ย
ครับ
คือผมเนี่ยเชื่อในพระเยซูอ่ะ
ครับ
พระเยซูเขียนในพระคัมภีร์ว่ามีผีจริงแต่ผีเนี่ยไม่ได้มาแบบลอยๆแบบนี้นะส่วนใหญ่จะสิงอยู่ในคนในพระคัมภีร์ผมนะก็เหมือนกับมีคนผีสิงมาหาอะไรเงี้ยเจอไหม
จริง ใช่ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ เจอครับ
อ่ะขอหน่อยฮะ
ก็คือ <coughs> พูดง่ายๆนะฮะก็คือผีเนี่ยมันมาในรูปลักษณ์แห่งเขาเรียกว่าจิตของเรา
อืม
ไอ้รูปร่างที่เราเห็นแลบลิ้นปิ้นตาอะไรต่างๆมันไม่ใช่รูปร่างของเขา
เออ
แต่มันก่อเกิดขึ้นจากจิตเราความกลัวของเราที่เราไปดูเสียงนั้นคิดไปอย่างนี้ปุ๊บมันจะขึ้นมโนภาพขึ้นมานะวิญญาณนั้นมันก็จะแปลงเป็นรูปร่างลักษณะอย่างนั้นนั่นเอง
อืม อืม อ่า
ครับเนี่ยก็ถามว่าคือถ้าถามว่าเจอกันเจอแบบเสียงโซ่ตรวนเนี่ยที่จังหวัดลำปางเนี่ย
อืม
นะครับผมเจอเสียงตัวลากมาเลยนะ
อืม
ผมก็งงว่าเอ๊ะเราก็นอนอยู่คือ พ่อเขาไม่บอกเรา
อืม
เขาเอาเราไปปล่อยไว้ตลาดเพื่อขายของคือตอนนั้นตี 3เราก็ลงเสร็จปุ๊บตุงก็ปกติคือเราก็เอะใจไงเขาปล่อยลงเสร็จเขาก็ขับไปส่งคนอื่นทำไมเขาต้องมานอนเฝ้าเราไงก็งงเขาก็ไม่บอกด้วยนะ
อืม
<laughs> ว่าที่นั่นแม่งแรง คือมันอยู่ใกล้เรือนจำไง
อ่าอ่า
เรือนจำของลำปางเลยผมว่าเอ๊ะเราก็แปลกใจพอสักพักหนึ่งเราก็หลับไปได้สักพักหนึ่งตื่นขึ้นมาก็ไม่เห็นใครแล้วก็คงจะคิดว่าคงไปส่งเพื่อนตอนนี้เราก็หลับลงไปต่อรอบสองปุ๊บตุมเราก็เหมือนก็ตื่นขึ้นมาเราก็เปิดผ้ามาดู ก็ไม่มีใครทีนี้พอหันหน้าไปเฮียแม่งโหนมาจากขื่อเนี่ยโอ้โหคุณพระ
อืม อะไรที่โหนมา
ผีแล้วเนาะ
เห็นเป็นตัวเลย
นี่ครับใช่ครับเห็นเป็นตัวเลยครับแม่งโหนลงมาเลยเราก็ไม่ต้องเฮ้ย
เหรอ
ก็คือพูดง่ายๆครับคนที่เจอผีเนี่ยคือผีอำเนี่ยคือหนึ่งถ้าไม่ไปนอนทับที่คนตายก็ไปนอนขวางขื่ออันนี้เรื่องจริงเลยนะ
เออ เออ
จำมาไว้ให้แม่นว่าไปนอนที่ไหนแล้วแต่อย่าไปนอนทับที่ทับทางอย่าไปนอนขวางขื่อ
อืม
เรื่องจริงเลยเป็นทุกคนโดนทุกคนแล้วก็คือเหมือนกับกึ่งหลับกึ่งตื่นเข้าใจไหมคือเหมือนกับตัวเองตื่นมองแต่ขดิกตัวไม่ได้อะไอ้สัตว์แม่งมาแล้ว
อ่า อ่า
<laughs> แข็งไอ้สัตว์เอ้ย
เออเออ
แข็งแบบนั้นเลย
นี่คือเห็นกับจะๆเลย
ใช่ครับจะๆเลย
แล้วมีเหตุการณ์อื่นอีกไหม
นะครับโอ้มีเยอะคือต้องบอกว่าเหตุการณ์เจอผีเนี่ยเพราะว่าเราเรียนตรงนี้โดยตรงคือพูดง่ายๆว่ากินข้าวกับผี
อืม เฮ้ย
นะครับนอนกับผี
เฮ้ย
ใช้เสื้อผ้าผี
เฮ้ย
คือทุกอย่างเนี่ยคือสัปเหร่อทุกคนที่ฝึกในยุคก่อนจะเป็นแบบนี้หมดเลย
เฮ้ย
ครับเคยเห็นป่ะเคยนอนกับผีเคยนอนกับศพที่แบบไม่ต้องใส่โลงก็คือเขาเอาศพมาฝากไว้นะครับแล้ว
เฮ้ย ขั้นนั้นเลยเหรอ
ครับผม
ปู่นี่นอนมาแล้ว
นอนแล้วครับต้องนอนหมดนอนในโกดังเราก็ต้องนอนครับ
เฮ้ย
ครับนอนเลย
นี่ชีวิตสัปเหร่อขนาดนี้เลย
ใช่ครับเนี่ย
ไม่กลัวเหรอ
นะถามว่ากลัวไหมกลัวดิโธ่ ไม่กลัวได้ไงล่ะแต่ต้องนอนอ่ะ
เออ
เพราะว่าคืออย่างนี้ครับคือครูบาอาจารย์ยุคเก่าจะบอกเสมอว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ฝึกด้วยความชินเขาเรียกว่าความเคยชินมันจะทำให้ความกลัวหายไป
โอ้โห
ยิ่งกลัวยิ่งเข้าหาและจะทำให้เรามีสติมากขึ้น
อืม
สังเกตคนเราอ่ะเหมือนกับเวลาหลังถ้าสมมุติว่าหลังเป็นคนกลัวผีพอเดินไปที่มืดๆปุ๊บตูมเนี่ยหลังจะไม่มองข้างหน้าไม่กลัวกลัวข้างหลัง
อืม อืม เออ
ใช่ไหม
เออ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 
ใช่ไหมเพราะอะไรรู้ไหมจิตมนุษย์ทุกคนบนโลกอยู่ข้างหลัง
อืม
สังเกตเวลาที่เขายิงนักโทษทำไมเขาไม่ยิงข้างหน้า
อืม
เขายิงข้างหลัง นะครับเพราะทีเดียวจบเลย
อืม อ่า
นี่แหละคือสาเหตุที่นักโทษทุกคนที่เข้าแดนประหารจะไม่ยิงข้างหน้า
เออ อืมเออความรู้
แล้วเวลาที่เขาฟันตั้งแต่สมัยก่อนแล้ว
เออ
เขาจับขึ้นปุ๊บตูมเนี่ยฟันคอเนี่ยเขาจะไม่มีหรอกเขามาฟันข้างหน้าเขาฟันจากท้ายทอยฟันจากข้างหลัง เพื่อไม่ให้จิตเนี่ยมันผูก
อืม อ่า
นี่คือความหมาย
เออเออเออเอี่อเออ
น แหละ บางคนเนี่ยบอกโอ้โหเฮียมาเจอปู่นี่แม่งกระจ่างหมดเลย
เออ
ใช่ไงบางคนไม่เคยรู้ไงไม่เคยศึกษาว่าสาเหตุอะไรคือผมเป็นคนที่ชอบค้นต้นรากเขาว่าต้นรากมาอย่างพระพุทธศาสนาเหมือนกับพระเยซูเนี่ยตั้งแต่เริ่มตั้งแต่คนเลี้ยงแกะ
ครับ อืม อ่า
ถูกต้องไหมผมเรียนนะ
เออ
ไม่ใช่ไม่เรียนนะอยู่กับพระเยซูเนี่ยผมเรียนนะ
เอาซะหน่อยซะหน่อยซะหน่อย
เรียนนะครับเนี่ย
ถึงขั้นไหนอ่ะ
ก็พูดง่ายๆว่า กินอะไรนะ
หมาสนิท
หมัดฝรั่ง
อ่า
แล้วก็น้ำสีแดง
อ่าแล้วอ่า
ลงจุ่มน้ำนะครับผมลองมาหมดแล้ว
อ่า โอ้โห
นะครับคือเราศึกษา
อืม
แล้วบอกเลยว่าดีมากๆมันดีตรงไหนคือเขาสอนให้เรารู้จักอภัยให้ตัวเอง
อืม อืม
คือศาสนาคริสต์จะเป็นศาสนาที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นมิตรกับทุกๆคน
อืม
บนโลก
เออเออเออ
นี่ครับมันดีตรงนี้
ใช่เลย
ใช่ครับมันสอนให้เราคือตั้งแต่อะไรนะแมงมุมขยุ่มหลังคาอะไรนะคนโง่สร้างบ้านไว้บนศิลาอะไรนั่นแหละผมจำได้เลยตั้งแต่เล็กเลยผมคือที่ไปเพราะอะไรรู้ป่ะไม่ได้ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจเรียนคือก็มีข้าวกิน
เออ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  อืม อืม เขาชอบแจกของแจกอะไรเออ
ไปรับแจกของเรากินทุกวันเสาร์อาทิตย์ไงคริสตจักรเขาจะมีเราก็ไปกินกินกินเสร็จปุ๊บเราก็ได้ของขวัญกลับบ้านอย่างเงี้ยเราก็ไปศึกษาจนเจอครู
เออเออ เออ เออ อ่า อืม
เขาเรียกว่าซิสเตอร์
อืมอืม
พอเจอครูครูก็สอนเราเราก็เอาความรู้คือผมเป็นคนที่ว่าอยู่กับใครผมจะได้วิชานั้นกลับมาคือเราจะเป็นคนที่ชอบศึกษาโดยให้คนที่อยู่กับเราเป็นครูเรา
อืม อ่า อืม
มองเราดูตัวเราเราก็จะเก็บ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 มา
ปู่จะเป็นคนไม่ใช่น้ำเต็มแก้วนะครับรับหมดทุกอย่างเพื่อมาพัฒนาตัวเอง
ครับ คือพูดง่ายๆอ่ะแก้วของผมเนี่ยสามารถใส่น้ำได้ทั้งโลก
เออ
นะครับคือมันจะไหลเวียน
เด็ด
ใช่ครับคนเราต้องรู้จักคิดกว้างๆอย่าไปคิดมุมแคบ
อืม อืม
ถ้าเหมือนกับเนี่ยเราทำ YouTube เนี่ยอ่ะพูดตรงๆนะ
อืมเอาเลย
เราทำ YouTube เราอยู่กับเพื่อนพ้องเนี่ยเราอย่าไปคิดว่าใครคนนั้นดีกว่าคนนั้นไอ้เหี้ยนั่นดังแล้วเราแบบไม่กล้าเอ้ยพี่ติดอันนั้นหน่อยอันนี้มันไม่ใช่ที่จริงเราอยู่ในสังคมคือต้องยึดในหลักความจริงด้วยว่าเราคืออาชีพเดียวกัน
อืม เออ
อะไรที่เราช่วยเหลือกันได้เราช่วย
อืม
ผมไปถามในวงการ YouTube ตั้งแต่บีเดอะสกาคนแรกนะที่มีชื่อเสียงถามดูผมไปรายการเคยไปเอาตังค์เขาไหมเคยไปขอเขาไหม
อืม ครับ อืม
ไม่เคยพี่ถ้าเรื่องการสนับสนุนการทำงานผมนี่ ชิลเลย
ใจ ใจจริง
ใจล้วนๆเลยคือเงินกับผมคุยกับกันไม่ได้
เออ
นะครับผมจะคือคนแบบนี้เลยนิสัยผมตั้งแต่ถามครูองค์ครูโอ๊คหรือว่าแจ็คแป๊บโฮเบิร์ตวันว่างๆทุกคนผมออกให้หมด
อืมอืม อืม อืม
แต่สาเหตุที่คนจะมา stream คู่กับผมยากเพราะผมเป็นคนที่เกรงใจ
อืม
ผมเป็นคนที่กลัวนิสัยผมก็อย่างที่เห็นเนี่ย
ครับครับอืม
คือคุณรับการแสดงผมได้ปะล่ะ
อืม
ถ้าคุณรับการแสดงผมได้คุณอยู่ผมได้คุณไม่กลัวสังคมด่าคุณก็แล้วแต่สำหรับพวกผมเนี่ยผมไม่ได้สนใจสังคมโลกโซเชียลว่าเขาจะด่าหรือว่าเราไงเขายิ่งด่าเราเรายิ่งมีสติ
อืม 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 อืม
อย่าไปโกรธเขาเจอคนไหนด่าในโลกออนไลน์ขอบคุณเขาถ้าเจอตัวเขาขอบคุณเลย
อืม อืม
เขาเป็นคนเตือนสติ
อ่า
อย่าไปเก็บคำพูดที่เขาด่าเราว่าเรานะครับแต่ทำให้เขาเหมือนกับเป็นครอบครัว
เออ
ให้เราคุยกับเขาได้เลยมึงด่ากูกูก็ด่ามึงพ่อตายเหรอ
อืม
สารเฮียอะไรแบบนี้จะเป็นแบบนี้เลย
เอาล่ะผมเห็นปู่เนี่ยมีคาถา
ครับ
สามารถท่องคาถาพวกนี้คือสามารถท่องได้ไหมเนี่ย
ใช่ครับได้หมดฮะ
ขอสักนิดนึงฮะและมันคือคาถาเกี่ยวกับอะไร
นะครับผม ครับคาถาที่ผมใช้ตอนเป็นโจรบ่อยที่สุดคือนะครับ เขาเรียกว่าเป็นคาถาจำบังนะครับ
จำบัง
จำบังฮะก็คือเป็นการสืบทอดของปู่ย่าตาทวด นะครับ
คาถาจำบัง
ใช่ฮะ
มันยังไงฮะ
นะครับก็คือมันเป็นคาถาที่ต้องฝึกปากต่อปากไม่มีการเขียน
อืม
คือใช้การสวด3 ครั้งแล้วก็ท่องเลย
อืม
ถ้าท่องจำได้วิชานั้นก็เป็นของเราเลย
อืม
นะครับก็คือเขาเรียกว่าคาถาปอกลอก
อืม
นะครับเขาเรียกว่าพุทธังบังข้างซ้ายธัมมังบังข้างขวาสังฆังบังกายาพระอรหังบังเกสาภควาพุทโธนะโมพุทธายะ
ขอสักนิดได้ไหมฮะ โอ้โหนี่ก็คือจอมขมังเวท
เนี่ย อันนี้ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าคนนะครับจำได้นะแม้แต่กระทั่งเวลาที่ผมออกรายการนี่ก็เหมือนกันถ้าคุณจำได้วิชานั้นเป็นของคุณ
อืม
นะครับถ้าคุณจำได้แต่ถ้าคุณไม่ได้สนใจหรือไม่ได้นั่นเพราะว่ามันไม่ใช่เพียงแค่ท่องได้แต่มันมีจุดส่วนลึกของคำว่าจิตนะครับในการกำกับผมเนี่ยนะครับหนีตำรวจเนี่ยนะครับผมยืนอยู่เนี่ยสืบสี่ยืนอยู่บนหัวผมยังไม่เจอเลย
อ๋อเออ อืม อืม อืม
นะครับผมอยู่ใต้สะพานเดินข้ามไปข้ามมา
อืม
คือคาถาโจรนะครับ
อืม
ลอดระหว่างขาผู้หญิงก็ไม่เป็นไร
อืมอืม
นะครับไม่มีเสื่อมคือคาถามันจะมีหลายแบ่งแยกออกไปคาถาพุทธคุณคาถาโจรคาถาคือมันมีหมด
อืม
นะครับแยกแยะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกนะแม้แต่ตำรวจเนี่ยนะครับเจอผมเนี่ยผมนั่งอยู่กลางคืนเนาะต้องดูคือคอยส่งคอยอะไรอย่างเงี้ยตำรวจมาเป็นคันรถเลยนะ
อืม อืม
ผมนั่งอยู่เฉยๆเนี่ยเชื่อไหมครับตำรวจถอยหลังกลับเลยนะ ผมก็งงว่าไม่รู้เขาเห็นอะไรคือตอนนั้นมันดึกอะเนาะก็ประมาณตี
อืม อืม อืม
2 ตี 3 ตำรวจถอยหลังรถกลับเลยผีหลอกผีหลอก
อืม พูดงี้เลยเหรอโอ้โห
ผีหลอกคือเขาเห็นอะไรใหญ่ก็ไม่รู้เพราะว่าผมอยู่ตรงศาลพอดีคือเราผอมด้วยหรือเปล่าไอ้เหี้ยตาก็โตด้วยไอ้สัตว์แม่งเห็นเราเป็นผีหรือเปล่าเราก็นึกในใจไอ้เหี้ยมันจะนี่แล้วก็คิดดูนะจังหวะนั้นนะมันมีคนลำอยู่ไงเหมือนกับนางลำเลยอยู่ข้างเราอ่ะ
อ๋อ แม่ มันจะดีอยู่แล้ว
ไอ้นั่นวิ่งไปหมด วิ่งไปหมดเลยและคนที่มานั่งลำอยู่เราคือคนขี้เมา
อืม
เขาจะมาลำของเขาอะเตงเตงเตงอะไรแล้วเราก็ยืนนั่งอย่างเงี้ยยืนยองๆแล้วเพ่งตาใส่อะนะครับแม่งส่งไฟใส่เราแม่งเห็นดวงตาเราปุ๊บตัวแม่งขับรถถอยเลยว่าไม่เอาแล้วไอ้ยี่ผีหลอก
เออ เอาละ
นั่นแหละ
นี่ก็คือปู่มหามุนีนะขอบคุณมากที่มาออกรายการผม
ครับ
สุดท้ายเนี่ยอยากให้ปู่ฝากอะไรกับพวก FC ช่องผมช่องใครตามสไตล์ปู่เลยเอาสักนิดนึงอ่ะเนี่ยกล้องนี้เลยฮะ
ครับผม นะครับก็นะครับสำหรับพี่น้องนะครับ FC นะครับทุกท่านที่เข้ามานะครับรับชมรับฟังนะครับสิ่งอื่นนะครับก็คือธรรมเนียมของโลกออนไลน์นะครับก็เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับเรายังมีประสบการณ์อะไรอีกหลายๆอย่างนะครับและทุกเรื่องราวที่ผมพูดล้วนแต่เป็นเรื่องจริงนะครับและทุกพยัญชนะที่ผมนำสื่อเสนอนะครับจะแทรกซ้อนแง่คิดมุมมองนะครับแล้วแต่พวกท่านจะคิดนะครับแต่จงจำไว้ครับคนเรานะครับไม่ว่าดีหรือชั่วก็ยังเป็นคนเหมือนเดิมสิ่งสำคัญที่สุดนะครับก็คือการที่เราเนี่ยทำเนี่ยเราจงพิจารณาว่าดีหรือชั่วชั่วหรือดีแค่นั้นเองครับและก่อนอื่นนะครับที่ผมเนี่ยนะครับจะไปต่ออีกหลายๆรายการนะครับเรื่องเล่าของผมเนี่ยตั้งแต่เล็กยันโตตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2526 นะครับซึ่งก็ยาวนานเกือบ 30-40 ปีนะครับผมจำได้ทุกกระบวนนะครับไม่ว่าเวลานี้อยู่ที่ไหนยังมีอีกหลายเรื่องราวนะครับที่ผมยังไม่ได้เล่าและบอกเลยว่าถ้าสร้างเป็นหนังนะครับ100 EP จะไหวไหมนะครับต้องถามว่าผู้ชมจะตามทันไหวไหมแค่นั้นเองครับ คลิปนี้นะครับก็ขอฝากไว้สำหรับคนที่เข้ามากดติดตามนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องของพี่หลังพระนครนะครับช่องมหามุนีชาแนลและอีกหลายๆช่องที่ผมจะไปออกรายการนะครับตามเก็บร้อยเรียงนะครับแล้วก็เหมือนจิ๊กซอว์นะครับลองไปนั่งคิดพิจารณาดูทุกอย่างล้วนแต่เป็นคุณล้วนๆครับสวัสดีครับ
ครับอ่ะแล้วปู่จะไปไหนต่อเนี่ย
ครับผมเดี๋ยวผมก็จะต้องกลับนายเดี๋ยวนายมารับ
ที่เรือนจำ
ใช่ฮะเรือนจำเนี่ยใกล้ๆเราเนี่ย
โอเคเดี๋ยวปู่ต้องไปเรือนจำนะครับงั้นไปแล้วครับบ๊ายบาย
<laughs>